สวัสดีค่ะ พบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้ะ วันนี้มาทำบุญให้อาหารเต่าที่วัดโพศพผลเจริญลำลูกกาคลอง2ก็มากินเย็นตาโฟ เส้นหมี่เย็นตาโฟจ้ะ กินในร้านวัดนี่แหละจ้ะ
เฮ้ยเหมียวนี่มาไงวะ เฮ้ยมันจัดการว่ามันนอนเฝ้าอยู่เหมียว
เสื้อเปื้อนไปรอบนึงแล้วล้างวิ่งไปล้าง
มองไม่เห็นเหรอเฮ้ย นั่นน่ะ
เปลี่ยนวิธีการกิน
ตัวเบ้อเลยมาไงวะ
เพราะช่วงนี้ลดน้ำหนักก็คือต้องกินเส้นหมี่
เอาเลยปุ๊บเอาเลย
บอกป้าว่าเส้นน้อยผักเยอะ เส้นนี้น่าจะไม่หมด
ไป มาไงเนี่ยไปดิ
ใช่แมวแล้วหมา
ไล่เลยไป
แมว
มีน้ำมะนาวปั่น
ไม่รู้มาไงวะ
เขียวกัดตาย
น้ำมะนาวปั่น
รู้แมว
กัดอะไรเหมียวไม่สู้มันตัวใหญ่กว่า
เขาเอามาปล่อยเปล่า
เนี่ย
เลี้ยงไปเถอะ
โอ้ใครไปเลี้ยงมันแล้วตัวเดียวก็พอแล้วไม่เอาแล้ว
นี่เร็ว โอ้ยแมวตรงนู้นมั้ง
ผมก็เลิกแล้วเกิดมันตายมาหน้าผมก็เลิกแล้วไม่เอาแล้ว เดือดร้อน
เร็ว
ตัวแสงตายแล้ว
นี่แม่มันนะ
นี่ก็พูด ต่อไปปากก็เสีย เขาพูดให้พูดมาแบบนี้บอกให้ฟัง พูดเองเดี๋ยวก็ หัวนี่ด่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักจำ
หนูพูดอะไร อย่าด่าหัว
เขาจะพูดเล่นกับพี่แอ๋วนั่นแหละ เพราะว่าตาเติร์ดคนขี่ลูกศิษย์ตาเติร์ดอะเขาบอกว่าตาเติร์ดตั้งแต่พูดตั้งแต่วันอังคารว่าตาแสงตาย
พอหยิบอะไรให้หน่อยน้ำตาลนิดนึง นี่เยอะเลย ยกมา ยกแก้ว
โอ้ยถ้าตายป่านนี้ตั้งเมนลอยแล้ว
เออ
นี่ว่าจะพูดเล่นพูดฟังไป
หายไปเยอะ
ของพี่เป็นไงบ้าง
ด้วย เข้าใจหรือเปล่าลุง
อันนี้ของคุณลูกกินชานมเย็นเหรอ
ไม่รู้
ชานมเย็น
คนไม่ลงกันเลยนะ
อยู่ข้างในนี่ละมั้ง
อร่อย
อะไร
แมวตัวเนี้ย
ไม่รู้
หวานมัน
แมวใครอ่ะ
แมวพวกนี้
ไม่มี แมวตัวนี้เพิ่งเห็นเนี่ย
ใครเอามาปล่อยวะ
ไม่รู้ว่าตัวไม่ได้ตัวผู้เลยนะไปไหนอ่ะ
มาหลังเล่นอยู่นั่นน่ะปล่อยมันเถอะ
มันอยู่ตรงข้างเราไม่รู้
กูก็เสือกกับปลาไว้บ้านละ
ไม่รู้
อันนั้นน้องหมาไม่ใช่เหรอ
ไม่เลี้ยงแล้วเลี้ยงตัวเดียวพอแล้ว
แมวมันลงมาจากหลังคาแมว
โน่นโน่น แมวมาจากโน้นหรือเปล่าหมายายนั่นยายหนูเปล่า
พูดแล้ว
แมวที่เขาเลี้ยงไว้กันบนหลังคาน่ะยายเมียน้หนู
โอ ยที่พวกไอ้ เขียวแหละ
ใช่เปล่าเขาเลี้ยงตัวเมียไม่ใช่เหรอ
น่ากลัวใช่ตัวเมียแล้วมั้งเนี่ย ไป ไปดม
ลุ
รถ
ใช่
งจะเหมือนแม่ละ
ปล่อยมันก็ไม่ไปไหนหรอก ไปหากินอาหารแถวนู้นแหละ
ทะเลาะกับแมว
รู้เอง ใครมาพูดว่าแสงตายแล้ว
เลย ไม่ลงมาตั้งแต่2 วันแล้ว ลูกศิษย์ก็ไม่บิณฑบาตตอนนี้ จะเจอก็
วัดที่นี่มันโล่งทุกคน โล่งมากคนไม่เยอะ
ตายก็เข้ามาวัดแทนมา
นะ พื้นที่เขากว้าง
เฮ้ยดมอะไรวะนั่นหน้ารถ
คนไม่พลุกพล่านคนไม่เยอะด้วยค่ะ
อ้วนด้วยแมวแถวนี้แหละถ้าอ้วนอ่ะ
แล้วไอ้เขียวดิ
มึงเดินไปทางนี้สิ พี่เขาจะได้เลี้ยง
อร่อยเนาะ
ไหนลูกพี่ไหนจะเลี้ยงมึงไม่
ชาเขา
ขอดูดคืนสองที
มีเขาให้อาหารอย่างดีเลยลุง
ไหน
ทำอร่อย
หยิบมาดูดคืนสองที
ตรงเมนเนี่ย
ให้พ่อหยิบดูด
นี่เด้งดูดของพ่อไปอ่ะทำไมพ่อดูดคืนหน่อย
ชิมเขาชิม
มึงไม่กล้าไปก็พวกเขาแน่นอน
ไปแล้วล่ะ
ล้อกันอีก
มันต้องมาจากแถวนู้นแหละมันมาเที่ยวติดสัตว์อ่ะ เชื่อดิ
น้องอีวี่น้องกินเส้นเล็กลูกชิ้น อย่างเดียว
ไปแล้วเห็นไหม
แล้วก็ พ่อกิน
แมวมันติดสัตว์แมวตัวผู้มันจะไม่อยู่หรอก
บะหมี่
ต้มยำ
เออ
ต้มยำพิเศษ
ให้ดีแค่ไหนมันก็ไม่อยู่ให้
แม่จะกินต้มยำใช่ไหม ไม่กินอะไร
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย หนูได้ยินแต่ชื่อมัน
ก็เนี่ยแหละเย็นตาโฟ มันก็เป็นสีแดงๆอ่ะใส่น้ำสีแดง
เออกินผักดีกว่าตามแกง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อุ้ยนะอุ้ยเท
แท้ไม่เป็นหรอกกินเป็นอย่างเดียว
ใครคะ ใช่ไหมคะ กินข้าวตะแว่นก็ไม่อร่อยจานแว่นเนาะ ไม่ก็ผัดน้ำผัดอะไรก็ไม่รู้ เราเหนื่อยก็ไม่รู้นะ
ทำไม
เหนื่อยป่ะ
กินเยอะๆลูก
เอา ไม่ใช่เลยเอาไก่เอาอะไรไว้ที่รถนะ หมามันป่วย คุยกันขโมยแม่งไก่กับปลาเล็กกับ หมา
เล็กไหน
เล็กนี่แหละเล็กจากมาแสงเนี่ยเล็กแสง เล็กปั่นจักรยานบอกเออไม่เห็น
โอ้ยเล็กเหรอ
เออ
โอ้เพราะเสน่ห์ไปบินไอ้เล็กช่วยเอาของขึ้น
รอเลยอ่ะ ตะแหยงเข้ามาแต่เช้าไม่ไปไหนกันเลยอ่ะ
นะ ใคร ไอ้วุฒิไอ้ชินเหรอ
ตะเคียน
โอ้ยพวกนี้
ตะดอนกูมีสวนกูไม่จ้างตะดอนรดน้ำต้นไม้เด็ดขาด
มันจ้างยังไง จ้างเป็นอะไร
ยายขาย ไอ้นี่ขายคนไม่ใช่เหรอ
เส้นไม่หมด
รับอะไรคะ
มะนาวที่เรือ ถุงนึงแล้วก็โอเลี้ยง
แป๊บนึง
นะคะ
รอแป๊บนึง
แป๊บนึง
เน้นชื่อคนไปใช่ไหม
กินข้าวเช้าในเย็นที่บ้านกลับมา
รู้จักชื่อกันแล้วเหรอ
เอาไปนอนกินยาแล้วนอน
ไม่รู้จัก
อ๋อ
แค่ใบฝ่ายบุคคล
ที่พ่อบอกว่าชื่ออะไรสักอย่าง
ไม่จำไม่ได้
ก็เห็นเขาเดินเขาคุยคุยอะไรกันไม่รู้
อันนั้นผู้จัดการ
ที่พ่อพูดอ๋อ
คุณเอ คุณเอผู้จัดการ
คุยกับจานแว่นเลย ไม่อยู่กัน
อืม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 
แต่ตอนอายุไม่มายุ่งกับแสงที่ไหนหามา
ถ้ากินเสร็จแล้วไปทำบุญต่อกันปะ
หลังใหม่
กลับจ้ะ
เบียร์ตะแยง
เรา มาทำบุญให้อาหารเต่า
แล้วแยงมันบินแทนเนี่ย
หนูอิ่มแล้ว เหลือตั้งเยอะแยะเลย
กินอีกกินอีกช่วยกินเจ็บ
ตะแยงก็หัวก่อน
เดี๋ยวมาช่วยกิน เส้นเล็ก
ขอบคุณมาแป๊บหนึ่ง
แข็งยากอะไร ไม่รู้กินโจ๊ก
เอาหยิบมาใกล้
กินข้าวผัดก็ไม่อร่อย
จะกินด้วย
ข้าวผัดหมูทอด
แม่ชอบกินนะเส้นเล็กแต่ว่า
กินแรง
อุ๊ยตะเกียบมันหนีบไม่ได้อะ ของน้องเส้นเล็ก เส้นเล็กลูกชิ้น
ขยะเต็ม
ชิมน้ำนี่ไหม
ข้างเมน เก็บไปเที่ยว
น้ำ
ให้น้ำให้หนูนิดนึง
เดียวอยู่เต็มเลย
เออ
หนูต้องตักชิมเองเลย
ใช้ไม่ใช่
ชิมหน่อยๆไม่ต้องตักเข้าไปตรงนั้นชิมเอา ตักใส่ปาก
วันนี้มีคนเข้ามาไม่เหรอ
ไม่เอาอ่ะหนูเอานี่ดีกว่า
สี่ภาคละ
ถ้าใส่แล้วมันจะไม่เข้ากันไง
ไม่เป็นไรหรอกไม่ค่อยมันเป็นข้าวแล้วก็เอาหนูกินได้ก่อน
อืม
อืม อืม
คนไม่เยอะนะเยอะเสาร์อาทิตย์แน่เลย
ดีแล้ว คนไม่เยอะไม่พลุกพล่าน คนเยอะแล้วไม่ไหวหน้าร้อน เดินเบียดเสียดกัน ไม่หรอกวัดเป็นวัดใหญ่ด้วย วัดกว้าง
ยังไม่ได้สั่งเตา
เห็นไหมพื้นที่จอดรถเห็นปะ
ตายเสีย
ดีจัง
กางเกงยีนอีกตัว ไปดูก่อนว่าเขาใช้เกงอะไร
มันมีน้ำโยนเข้าไปข้างใน
ไก่มาเหรอ
อาจจะเป็นกางเกงที่บ้านพ่อ
เอาไหมเนี่ย
กางเกงที่พ่อทำงานที่บ้าน
ทำไมที่หนีบยาง
เขาก็ใส่กางเกงยีนนั่นแหละ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้ะแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า บ๊ายบาย
กดไลค์ด้วย
มาสาย